ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ เพจร้านมีดคมนะครับ ในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับ ลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับ พิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับ ว่าร้านมีดคมนะครับ ของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับ หรือช่องทาง ไลน์ นะครับ คิว อาร์ Code นะครับ ที่ขึ้นไว้ให้นี้นะครับ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับ มาสั่งซื้อใน ไลน์ หรือมาสอบถามเพิ่มเติมใน ไลน์ ได้นะครับ ครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เป็นในส่วนของมีดตัวทรงปาดตาลนะครับ ให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ ปอกนะครับ เป็นในส่วนของตัวไม้ประดู่นะครับ ถักให้ด้วยหวายนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พอดีข้างบ้านตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ ขัดเงาพิเศษนะครับ ขัดให้เป็นกระจกเลยนะครับ ใสเป็นกระจกเลยนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเหล็กแหนบแท้นะครับ ความยาวใบมีดนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สันนะครับ สันหนาอยู่ที่ หก มิลนะครับ ใช้งานหนักๆได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักนะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่ฟันได้หมดนะครับ เล่มนี้นะครับ ยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ขัดเงาเป็นกระจกเลยนะครับ ท้องป่องนะครับ ฟันไม้ดีนะครับ มีน้ำหนักนะครับ ทรงปาดตาลของเรานะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ พกพาเข้าสวนเข้าไร่นะครับ ไม้เล็กไม้ใหญ่ฟันได้หมดเลยนะครับ ให้ชมกันชัดๆใกล้ๆอีกสักรอบนะครับ สวยงามนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ